สวัสดีค่ะ พอดีพากันมาย่างป่าคือเก่าดอกพี่น้องจ้าวันนี้แล้วมาพ้อเห็ดพี่น้องจ้ารู้สึกว่าจังสีบ่ฮู้ว่ามันเห็ดอีหยังเบิ่งดูนะคะ เบิ่งทางล่างมันสิเป็นหนาๆกินบ่ได้ดอกเบิ่งส่งพี่น้องกินได้แต่ตายเลยอย่างเดียวค่ะพี่น้องจ้าเนาะแล้วก็สิเป็นยางออกมานํพี่น้องอยุบกโอกนะมาดามบ่แน่ใจว่าเห็ดอีหยังนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าสิแก่แล้วล่ะ
Find here.
เลยอยากเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ผู้ใดฮู้นะคะ มันสิเป็นยางออกมาจั่งซี้พี่น้องมึงดูนะคะปล่อยยางออกมาแล้วก็ข้างล่างก็สิเป็นขาวๆแบบนี้นะคะ
Daddy, what is it?
นี่ที่เป็นกกโอกเนาะพี่น้องเนาะข้างล่างเพิ่นก็สิเป็น <laughs> พ่อกับลูก เสียงลมพากันมาหาย่างเล่นจ้าเห็นเห็ดแปลกๆก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะคะมื้อนี้ฮ้อนพูดนะ
Tickle.
มันเป็นยางออกมาเลยพี่น้องจ้าคนก็มาปั่นจักรยานหลายๆเด้มึงเนี่ยค่ะ เห็ดอะไรหนอนะคะตะปุ่มตะปำเป็นตะยาน <laughs> นะคะ
Wow. Wow.
อุ้ยเบิ่งเนี่ยล่ะพี่น้องให้เบิ่งใกล้ๆเป็นเห็ดยาหรือเห็ดเบียร์ <laughs> นะคะว่ามันเห็ดเบียร์ล่ะพี่น้องเนาะ
Now what am I finding?
ถ้าผู้ใดฮู้กะคอมเมนต์ไว้เด้อค่ะเด้อ
Don't pull down, don't pull down.
เอามาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง
Tickle.
พูดนะมีหลายเสืออุ้ยเนาะค่ะ
Uh-oh.
โอเคค่ะ ยังมาผอเมียพี่น้องมือเลยสั่นนะคะ อยู่เทิงกกโอกนะเพิ่นสิอยู่แบบนี้นะคะ นี่คือต้นโอกนะต้นโอกใหญ่เจ็ดมีนโอเค เดี๋ยวมาดามยางต่อเด้อค่ะเด้อคันเห็นแปลกๆก็สิเอามาให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อเห็ดแปลกเห็ดแปลกจ้า นี่เรามาอยู่ที่เดอะดาวนะคะ พี่น้องสวนสาธารณะใหญ่นะคะ พี่น้องจ้าอยู่ทางนี้คนก็มาปิกนิกมานั่งรับแดดรับลมกันนะคะมื้อนี้อากาศดีๆ มาหากินเลาะกินไอติมค่ะพี่น้อง <laughs> มันจะมีหมองจอดบ่นะคะรถหลายค่ะ อากาศดีคนออกมาหลายนะคะ โอ้เดี๋ยวนั่นรถไอติมสีฟ้าๆแต่สิมีหมองจอดบ่เด้อค่ะเด้อสวนสาธารณะนะคะ นี่คือรถไอติม
Where I see?
ไอติมไอติมแต่ไม่มีที่จอดเลย <laughs> รถเต็มเลยนะคะ เดดาวนี่สวนสาธารณะนี่ก็บ่ไกลจากบ้านมาดามนะคะ พี่น้องค่ะย่างกะฮอดค่ะย่างกะถึงนะคะ ขี่รถก็แค่4-5 นาทีกะฮอดนะคะ พี่น้องจ้าโอ้รถหลายพี่น้อง โอเค เดี๋ยวมาดามพากันหาหมองจอดก่อนเด้อ ขั้นแรกหาหมองจอดบ่ได้พี่น้องจ้า <laughs> บ่มีหมองจอดนะคะ พี่น้อง park นี่เดดาวนี่ใหญ่มากเด้อค่ะพี่น้องเด้อพูนนะคะ คนมาเล่น โอ้ เล่นว่าวนะคะ ชักว่าวนะคะ <laughs> ต่อไปก็จะเป็น อ้าว where not see ไอติม van over there?
Uh-oh.
โอ้บ่มีรถไอติมเลย ฟังทางนี้บ่มีรถไอติมเลยบาดที่นี่ What can we do now, my darling?
Well, you saw where the other one was. It's a long way.
We have go back.
Right, well, you want to turn around and go back again?
Yes.
Same way?
Yes.
Oh my goodness.
เออบ่มีรถไอติมทางนี้บ่มีรถไอติม
Helicopter.
Isn't that a little ice cream shop over there, I see?
Look, a helicopter.
บ่มี บ่มี
I
Yes.
เดี๋ยวสงสัยสิได้โง่รถกลับขึ้นไปกินอยู่รถคันก่อนพุ่นพี่น้อง
Mommy, look, a helicopter.
จ้าลูกจ้าจ้า โอ้ยพี่น้องอยู่บันไดพี่น้องโอ้ยนั่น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 จอดอยู่นั่นโอ้ยเห็นแล้วหาหมองจอดพี่น้องจ้าบัดทีนี้ได้ที่จอดแล้ว